หมื่นหมื่นวัตต์เอาสักหน่อยไหม
อ่าอ่าสักหน่อยสักหน่อยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มหน่อย
ใส่ว่าช่วยงานกินดองที่เจ้าของงานเขาแจกการเดือนกายตอนรับแขกจะแจกยิ้มบ่ไหวเพราะว่าหัวใจมันสลายแต่หัวข่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็นั่งเคียงพาควัน แสงสีที่สวยสดใส นั่นเป็นเชื้อไฟที่สดใสเสรี
แต่ว่าตอนนี้จะมีสองรุ่น มีรุ่นนี้
อ่าฮะ
รุ่นนี้เป็นตัวเดิมที่
original
original
หกร้อยวัตต์
อ่า ตัวนี้ สี่พันบาทเท่านั้นเนี่ยตัวนี้
สี่พันบาท
ใช่
พร้อมส่ง
พร้อมให้
พร้อมส่ง
ตอนนี้พร้อมให้
พร้อมพร้อมทุกอย่างนะตอนนี้ <laughs> แล้วแล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดหกร้อยขึ้นมา ก็คือเราจะเพิ่มหม้อแปลงใหญ่ขึ้น
อัปเกรดยังไง อ่าฮะ
เปลี่ยนวงจร
เปลี่ยนวงจร
ให้เสียงคมมากขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่มพัดลม
ครับ
ครับ ตัวนี้จะอยู่สี่พันห้า
สี่พันห้าอันนั้นสี่พัน
สี่พันเพิ่มแค่ห้าร้อย
เพิ่มห้าร้อย
คุ้มมาก
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมา
ไม่ต้องคิดเยอะ
เดี๋ยวมาลองเทียบกัน
ได้
ประกอบการตัดสินใจให้กับคนดู พันหกก็เป็นอัพเป็นสองพันเลย
สองพันก็หมื่นหนึ่งพันบาท
หมื่นหนึ่งพันบาทมีหม้อแปลงให้
อ่า หม้อแปลงคู่ ตอนนี้จะเป็นสี่พันนะ
อุ้ยสามพันแล้วอัพเป็นสี่พันเลยเหรอ
สี่พันตัวนี้เป็นสี่พัน full bridge
full bridge ตัวไหนนะที่มาบอกว่าทอดใหม่อะพี่
ตัวนี้เลยฮะ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้หมื่นเลยฮะ
ทำทำทำ หมื่นวัตต์
ครับผม
ในบ้านหม้อมีไหมเนี่ย
หมื่นหมื่นวัตต์เอาสักหน่อยไหม
อ่าอ่าสักหน่อยสักหน่อยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มหน่อย
Can I be yours? Making love on a long hot summer's night. I thought you fell in love with me, watching Casablanca. Holding hands neath the pebble fence in Rick's candlelit cafe.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่อง Is life me นะครับ วันนี้ก็มาที่ร้าน Gm Transtek นะครับผมร้านที่ จี เอ็ม อยู่กับพี่ขันครับ สวัสดีครับพี่ขัน
ครับ สวัสดีครับ
พี่ขัน เรามาอัปเดตไอตัว power หน่อย
ได้เลยฮะ
ทางร้านเรามี power ตัวไหนบ้าง
power เราจะเริ่มต้นตั้งแต่หกร้อยวัตต์นะครับ
หกร้อยวัตต์
ครับ หกร้อยวัตต์จะอยู่ฝั่งนี้ครับพี่
ตัวไหนเอ่ย
หกร้อยวัตต์ตอนนี้จะมีสองรุ่น มีรุ่นนี้
อ่าฮะ
รุ่นนี้เป็นตัวเดิมที่
original
original
หกร้อยวัตต์
อ่า ตัวนี้ สี่พันบาทเท่านั้นเนี่ยตัวนี้
สี่พันบาท
ใช่
พร้อมส่ง
พร้อมให้
พร้อมส่ง
ตอนนี้พร้อมให้
พร้อมพร้อมทุกอย่างนะตอนนี้ <laughs> แล้วแล้วตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้จะเป็นตัวอัปเกรดหกร้อยขึ้นมา ก็คือเราจะเพิ่มหม้อแปลงใหญ่ขึ้น
อัปเกรดยังไง อ่าฮะ
เปลี่ยนวงจร
เปลี่ยนวงจร
ให้เสียงคมมากขึ้น
อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่มพัดลม
ครับ
ครับ ตัวนี้จะอยู่สี่พันห้า
สี่พันห้าอันนั้นสี่พัน
สี่พันเพิ่มแค่ห้าร้อย
เพิ่มห้าร้อย
คุ้มมาก
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมา
ไม่ต้องคิดเยอะ
เดี๋ยวมาลองเทียบกัน
ได้
ประกอบการตัดสินใจให้กับคนดู เอฟซีทุกคนนะครับผมอ่ะตัวนี้
ครับ
หกร้อยตัวต่อมา
ตัวนี้แปดร้อยครับ
แปดร้อย
แปดร้อยตัวนี้ห้าพันห้าครับ
ห้าพันห้า
ครับผม
สเปคกับพี่
สเปคก็สิบห้าข้างละสองใบ
สิบห้าข้างละสองใบ
ครับ
นะครับผม
มาพันวัตต์ตัวนี้
พันวัตต์
อ่าสิบห้าข้างละสองใบเหมือนกัน
ข้างละสองใบเหมือนกัน
ราคาหกพันห้า
หกพันห้า โอเค พันหนึ่งแล้วก็เป็น
อ่าพอดีตัวพันสองไม่ได้โชว์ไว้
พันสองไม่มีไม่ไม่ได้โชว์ไว้
อ่าจะเป็นพันหก
พันสองพันสองนี้เท่าไหร่พี่
พันสองนี่เจ็ดพันนะ
เจ็ดพัน
อ่า แล้วก็มาพันหก
พันหก
พันหกแปดพันห้าครับ
อ๋อแปดพันห้า
ตัวนี้สิบแปดข้างละสองใบได้
สิบแปดข้างละสองใบ
ครับผม
อันนี้มันเป็น เอ บี อยู่แล้วใช่ไหมพี่
เอ บี ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็มีสองพัน
แล้ว พันหกก็เป็นอัพเป็นสองพันเลย
สองพันก็หมื่นหนึ่งพันบาท
หมื่นหนึ่งพันบาทมีหม้อแปลงให้
อ่า ก็แปลงคู่
คู่เลย
ครับผม
อ๋อสเปคมันเท่าไหร่เนี่ยพี่
สเปคตัวนี้สิบแปดข้างละสองเหมือนกันฮะ
สิบแปดข้างละสองเหมือนกัน
ครับ
นะครับผม ราคาหมื่นหนึ่ง
ราคาหมื่นหนึ่งพัน
แล้วก็เพิ่มมา
เพิ่มมาเป็นสองพันสี่ร้อยวัตต์
สองพันสี่ร้อยวัตต์
อ่า ตัวนี้หมื่นสามพันบาท
หมื่นสามพันบาท
ครับ เป็นหม้อแปลงสองตัวเหมือนกัน
ได้กี่ หม้อแปลงสองตัว
อ่า จัดให้เต็มๆเลยนะอะไร
อ่าฮะ
แน่น
มีมาเรื่อยๆเนาะมีของมาเรื่อยๆเนาะ
ๆมีมีตลอดครับ ตอนนี้มีสต็อกอยู่
ย้ำนะร้านเราเป็น เหมือนกับเขาเรียก
ผู้ผลิตนะ
<laughs> มีมีทุกอย่างมีทุกอย่างนะแล้วก็หม้อแปลงเราเนี่ยคือเป็นตระกูลหม้อแปลง
ต่างกัน ใช่
เราเราเคยทำกันมาแล้วหม้อแปลงแล้วก็มาอัปเกรดมาทำต่างๆเรื่อยมาเป็นตัว power
อ่า
ตัวนี้
อันนี้เป็นสามพันวัตต์นะ
สามพัน วัตต์
อันนี้ราคาหมื่นหกพัน
หมื่นหกพัน
ครับ
หมื่นหกพันสเปคใส่ลำโพงอะไรได้บ้างพี่
ถ้าส่วนใหญ่ลูกค้าเล่นสิบแปดข้างละสองถึงสามใบ
สิบแปดข้างละสองกับสามใบ
อ่า
โครงหล่อโครงปั๊มได้หมด
ได้ครับ แล้วแต่ลูกค้าเลย
เห็นบอกว่ามี ตัวใหม่คลอดมาใหม่ด้วยเหรอพี่
ใช่ครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย
เดี๋ยวมาติดตามกัน ตัวนี้ตัวนี้สามพันสามพันแล้วก็ตัวไหนพี่
อ่า ตอนนี้ยังเป็นสี่พันนะ
อุ้ยสามพันแล้วอัพเป็นสี่พันเลยเหรอ
สี่พันตัวนี้เป็นสี่พัน full bridge
ฟูบิด
อ่า ตัวนี้สองหมื่นสี่พันบาท
สองหมื่นสี่พันบาทสเปค
สิบแปดข้างละสี่ใบ สบายสบาย
สิบแปดข้างละสี่ใบ
ครับ
full bridge นะย้ำนะเป็นสี่พัน
อ่า สี่พัน
ครับ full bridge ใส่ได้หมดรถหงรถแห่นี่คือ
รถนี่นะครับ ตัวนี้ที่เขาไปเล่นกัน
ตัวนี้เลย อืมเอากี่แท่นนี่คือสั่งมาได้เลยนะครับผม
ใช่ครับ จริงมีห้าพันด้วยนะ
มีห้าพันด้วยเหรอ
ห้าพันเดี๋ยวแจกก่อน เดี๋ยวลูกค้าจะมาเอาสั่งไว้
เหรอ นึกว่ามีแค่สี่พัน มีห้าพันด้วย อุ้ย นี่สั่งไปแล้วลูกค้าสั่งไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ สั่งไว้สองแท่ง
สั่งไปสองแท่นส่งที่ไหนพี่
อ่า เดี๋ยวมารับเองครับ
มารับเอง
ลูกค้าอยู่ชน
ชลบุรี โอ้
ไม่ยิงน็อตเลย สว่าน
ไม่ไม่ต้องกระดำพี่
ไม่ต้องนะ
ตัวนี้ห้าพันวัตต์
ใช่ครับก็
ราคาสเปค
ตัวนี้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า
ก็สิบแปดข้างละสี่หรือว่ายี่สิบเอ็ดก็ได้ฮะ
ข้าง ยี่สิบเอ็ดก็ได้
ยี่สิบเอ็ดข้างละสามอะไรอย่างเงี้ย
ข้างละสาม
ครับผม
ห้าพันยี่สิบเอ็ดข้างละสาม
ครับโอเค
ราคาอยู่ที่
ตัวนี้สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้า แล้วตัวไหนนะที่มาบอกว่าคลอดใหม่อะพี่
ตัวนี้เลยฮะ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะ ตัวนี้หมื่นเลยฮะ
แพมแพมแพม หมื่นวัตต์
ครับผม
ในบ้านหม้อมีไหมเนี่ย
ไม่มี
หมื่นวัตต์ ผมเท่าที่ผมเดินมาเนี่ย
กล่องนี้สูงเจ็ดนิ้ว
กล่องสูงเจ็ดนิ้ว อ่าฮะ
ลึกสามห้านะตัวนี้
ลึกสามห้า
ครับ
นิ้ว
นี่ครับหม้อแปลงตัวเบลอ
หม้อแปลงหม้อแปลง
เต็มแท่น
สิบสี่
ครับความสูงก็หกนิ้วครึ่ง
สิบสี่ หกนิ้วครึ่ง
อ่าหม้อแปลงสูงหกนิ้วครึ่ง
ถ้าหม้อแปลงเฉยๆนี่น่าจะ
หม้อแปลงตัวเดียวอยู่ประมาณสองหมื่นนะ
หม้อแปลงเฉยๆนี่นะ
ครับ
สองหมื่น โอ้โห
สิบเค ฮะหม้อแปลง
สิบเค
สิบเค
โอ้ หลังบ้านคุยกันได้นะ
ได้อยู่ฮะ
สนใจหม้อแปลงก็คือคุยกันได้เลยนะครับผม
อยากได้สเปคแบบไหนจัดให้
request มาได้เลยนะครับผมตระกูลเราเป็นตระกูลหม้อแปลงอยู่แล้วทำได้ทุก
ครับผม
เอามาเลยดีกว่าหันได้หมดนะครับผมจะเป็นไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์ขนาดเท่าไหร่ยังไงยังไง มีติดตามกันได้นะครับผมก็ ตัวนี้ หมื่นวัตต์ราคา
ราคาตัวนี้ครึ่งแสนนะ
ครึ่งแสน ครึ่งแสนเท่าไหร่นะผม
เอามาสี่เก้าเก้าแล้วกันนะ
สี่เก้าเก้าเออแสดงว่ายังไม่ได้มีราคาใช่ไหมเนี่ยอันนี้ <laughs> แล้ว
คำนวณคร่าวๆไว้อยู่นะประมาณนี้
กำลังคำนวณใช่ไหม
ครับผม
สี่เก้าเก้า บอกมามา บอกมามาดูเองได้เลยนะครับผมมาดูได้เลยหรือสามารถติดตามที่เพจได้
ได้ครับเพจ
เพจ Facebook ก็
จี เอ็ม Trantex ครับ
ทานเทคนะครับผมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเรามา ทดลองทดสอบ
หมื่นหมื่นวัตต์เอาสักหน่อยไหม
อ่าอ่าสักหน่อยสักหน่อยเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มหน่อย เดี๋ยวนะหาเพลงแป๊บ
เขาเรียกว่า เรามี power อยู่แล้วเรามีหม้อแปลงมีชาร์จฟงชาร์จไฟสามารถติดต่อติดตามสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผมนี่ นี่หม้อแปลงเดี๋ยวระหว่างรอขั้นขั้นขั้นโฆษณานะครับขั้นโฆษณาตัวพันวัตต์หมื่นวัตต์ อ่ามีหม้อชาร์จไฟ หม้อแปลงจะกี่แอมป์กี่โวลต์มาสอบถามรายละเอียดกันได้ด้านในก็จะเป็น ลำโพงนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นชุด kit นะครับผมชุด kit รายละเอียดพวกเอ่อพัดลมอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับผม มีได้หมดเลยนี่ก็เคส มีทุกไซส์มีทุกขนาดสนใจจะซื้อเอาไปทำเอง หรือว่าจะเอาไปขายต่อก็สามารถติดต่อติดตามทางร้านได้เลยนะครับผมราคาพิเศษซื้อมาก ยิ่งราคาถูกนะครับ ซื้อน้อยก็ราคาคุยกันได้นะครับผมก็ฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Is life me นะครับเราก็จะมาอัปเดตสินค้าดีๆ ร้านดีๆ ที่จะแนะนำกันตลอดนะครับผม เรามี power นะครับ power หมื่นหมื่นวัตต์นะครับผม มีคอร์สนะมี อี คิว นะครับ ผมผมได้ดูคลิปตัวอย่างแล้ว โคตรกระหึ่มเลยครับ บ้านแทบจะพังนะ
Ooh. I fell in love with you watching Casablanca. Back row of the drive-in show in flickering light. Popcorns and cokes beneath the stars became champagne and caviars. Making love on a long hot summer's night. I thought you fell in love with me, watching Casablanca. Holding hands neath the pebble fence in wakes candlelit cafe.
ใส่มาช่วยงานกินดองที่เจ้าของงานเขาแจกการเดือนกายตอนรับแขกจะแจกทิปบ่ไหวเพราะว่าหัวใจมันสลายแต่หัวข่าวเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็นั่งเคียงพาควัน